สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้เฮากับพาพี่พาน้องมารับชม ระบบน้ำโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ของไร่ดวงดาว ซึ่งเฮ็ดง่ายๆนะครับที่เฮาได้เฮ็ดเอาเองนะครับที่ทุกคนสามารถเฮ็ดตามได้ก่อนอื่นนะครับเฮาไปเบิ่งน้ำก่อนก่อนเลยครับ มื้อนี้นะครับอ่าพายุเข้าได้สองสามมื้อแล้วฟ้าครึ้มฝนตกนะครับผม แต่ว่าระบบน้ำโซลาร์เซลล์ของเฮาก็ยังทำงานได้สบายนะครับเนาะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งครับ ปลายท่อของเฮานะครับ จะเป็นท่อหกหุนนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวพายางขึ้นไปเบิ้งตัวนี้แล้วก็จะพาไปเบิ้งแผง แล้วก็จะพาไปเบิ้ง มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ นี่ครับผมอันนี้เฮากับปล่อยลงสานะครับ เบิ้งระบบน้ำนะครับ แดดบ่มีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเบิ้งแดดข้างบน นี่ครับฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มเมฆครึ้มนะครับแต่ว่าระบบน้ำของเฮานี่ ใส่งานได้ดีเลยครับผมอ่า นี่ทั้งแห้งจากจากจากเลยครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ้งแผงกันครับผมอันนี้ อันนี้ปลายสายหกหุนนะครับเนาะ ซึ่งแห้งก็ระบบน้ำประปานะครับเด้อ ไปไปเบิ้งกันครับ แผงที่เฮาใส่นะครับเป็นแผงสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับจำนวนสองแผงหรือว่าพี่น้องใส่แผงเดียวก็สามารถใส่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความแห้งของน้ำนะครับขอแค่มอเตอร์หมุนเครื่องก็ทำงานได้เลยครับ วิธีการต่อก็ง่ายแสนง่ายครับผมถ้าเฮาต่อแผงเดียวเฮาก็ต่อขั้วบวกขั้วลบไปได้เลยครับผมอ่าถ้าเฮาต่อสองแผงนะครับเฮาจะทำการต่อแบบอนุกรมแผง โดยเฮาจะเอาสายขั้วบวกขั้วลบของแต่ละแผงชุดที่หนึ่งนะครับเนาะมาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหนึ่งอันนี้ก็แผ่นหนึ่งขั้วบวกขั้วลบมาเชื่อมกันครับแล้วเราจะเหลืออีกขั้วบวกขั้วลบอีกอย่างละชุดนะครับอีกหนึ่งชุดเราก็ทำการต่อตรงไปยังเบเกอร์ได้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ สายที่เราต่อออกมาจากแผงนะครับเราก็ต่อเข้าเบเกอร์นะครับผมจะเป็นยี่สิบห้าแอมป์หรือสามสิบแอมป์ก็ได้เพื่อเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วเราก็เดินสายมาครับเข้ากับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับผม นี่มาเบิ่งทำความรู้จักกับมอเตอร์มหัศจรรย์ครับ มอเตอร์มหัศจรรย์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้าฝาหนานะครับ ถ้าพี่น้องมีก็สามารถเอามาใส่ได้เลย คือข้อดีของมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ สามารถใส่ไฟสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับ หรือว่า ต่อตรงมาจากแผงก็ได้แล้วก็ใส่ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบวัตต์สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้นะครับเนาะ คือเขาก็เลยเอิ้นมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับเนาะ ส่วนผู้ใดสนใจมอเตอร์มหัศจรรย์นี่ครับก็มี ให้พี่น้องในเลือกซื้อนะครับเนาะก็สามารถติดต่อมาที่ไลน์ ไอ ดี M A T E E สามสามสามหรือว่าเมที่สามสามสามครับผม ส่วนครัวนะครับครัวของมอเตอร์นะครับทางร้าน ทางร้านจะทำการ ต่อให้เรียบร้อยแค่ห้องมาต่อนี่ครับจากแผงมาหรือจากไฟฟ้าของห้องมาจะต่อสายใดก็ได้ครับผม แดงบวก ดำลบนะครับจะซับไปซับมาก็บ่ได้มีปัญหานะครับเนาะ สำหรับผมใส่กับปั๊มซักนะครับปั๊มซักหนึ่งนิ้วนะครับผม อ่าปั๊มชักมือหนึ่งนิ้วตัวนี้ก็เป็นปั๊มมือสองซื้อมาหาหกร้อยนะครับเนาะ สายพานของเฮา ซื้อมาจากอันร้านแอร์ไดนาโมนะครับที่เขาเปลี่ยนออกจากรถเส้นละห้าบาทนะครับเนาะ ปั๊มของเฮาเป็นปั๊มชักหนึ่งนิ้วนะครับ เฮาจะต่อ ฟังดูด รถหกขุนเพื่อ จะบ่ให้การ หนักเกินไปนะครับเพื่อจะให้ มอเตอร์ของเฮานะครับขึ้นสบายหรือว่าแรงดูดจะดีกว่านะครับถ้าเฮาจะเอาหนึ่งนิ้วไปมันมันดูดบ่ดีนะครับผม ฟังออกของเฮาก็หนึ่งนิ้วครับผมหนึ่งนิ้วก็ไปลดหกหุนทางปลายคือเก่า สามารถใส่สปริงเกอร์แรงดันนะครับ สิบห้าเมตรได้สองตัว ถ้าพี่น้อง ก็ย้อนเบิ่งคลิปของผมก็ได้นะครับที่ผมได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเฮาใส่สปริงเกอร์สองตัวนะครับเนาะ เฮาต่อแค่นี้นะครับเฮาก็ใส่ได้แล้วนะครับผม บ่ว่าจะเป็นดูดบาดาล หรือว่าดูดจากสระหนองนะครับเนาะ มอเตอร์ตัวนี้นะครับความแรงสามารถใส่ปั๊มเพลาลอยได้สองนิ้วนะครับผมแต่ว่าปั๊มชักจะได้แค่นิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะครับผม ระยะดูดนี่ปั๊มชักอยู่ที่แปดถึงสิบสองเมตรครับผม ส่วนเพลาลอยก็อยู่สูสีกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดเบรกเกอร์ทดสอบให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับว่าการทำงานนะครับ การทำงานแล้วก็ ไปเบิ่งปลายสายน้ำอีกเทื่อนึงครับ ครับผมเฮาก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งปลายปลายสายครับผมอ่า ซึ่งแดด ลำไรแทบจะบ่มีแดดนะครับเบิ่งเงาเบิ่งเงาเบิ่งเงาแทบจะบ่มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งปลายสายนะครับเนาะว่าสิออกแห้งปานใดนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันสดๆกันเลยครับผม ไร่ดวงดาวก็มี เทคนิคการทำเกษตรให้พี่น้องได้เรียนรู้หลากหลายอย่างนะครับเนาะก็ขอบคุณผู้ติดตามหนึ่งหมื่น ห้าพันคนครับผม ที่ติดตามไร่ดวงดาวนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลายสายครับผมไปกันเลย เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดด้วยตนเองเนี่ยนะครับเฮาก็บ่ซับซ้อน ถ้าผู้ใดมี อุปกรณ์ที่มันสามารถมา ดี ไอ วาย ได้ก็เฮาก็หา ใกล้ๆโตแล้วครับ ส่วนของผมก็หาใกล้ๆโตแล้วครับอันละหาหกร้อยนะครับ ถ้าพี่น้องอยู่น้ำลึกก็ใส่ซัมเมอร์นะครับเด้อ ซัมเมอร์ แต่ว่ามื้อนี้ผมพามาเบิ่ง เป็นปั๊มชักนะครับ มาเบิ่งปลายสายนะครับ โอ้โห จวดจวดเลยครับผม เบิ่งครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะ ถือว่าผ่านครับผมนี่ จวดจวดแบบนี้เลย อันนี้ผมสุดขุดสาไม้นะครับตอนนี้เฮาได้น้ำออกมาเอาแหนแดงผักตบชวาแล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็พวกบัวนะครับ มาสร้างระบบนิเวศก่อนค่อยจะปล่อยป่าครับผม นี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ฝากไลค์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ